งามีตัว ลองดูสิ มีตัวป่ะล่ะ ปลาอะไรมันขึ้นดีดี โอ้ สวยงาม โอ้ สวยงาม อือหือ กัดที่สะใจมาก อือหือ กัดบุ้มเลย มันเจออย่างนี้มันซีเนาะ โอ้ปุ้มเต็มปาก นี่ครับไซส์งามๆเลยครับ ท่อนนี้ไซส์นี้ อือหือกัดบุ้มเต็มๆปากเลย กัดเหยื่อหำยาง โอ้ my god สีดำนะครับ เต็มเต็มปากครับไซส์นี้ โอ้โหงามๆครับไซส์นี้งามๆครับ เดี๋ยวครับผมถ่ายรูปก่อนลองตีต่อนะ น่าจะมีตัวอีก ไม่น่ามีตัวเดียวนะ ปลากัดอย่างเงี้ยน่าตีหน่อย อืมอืม อืมหยิบป๊อกอีกตัวหนึ่ง อืมหยิบป๊อกอีกตัวหนึ่ง กัดอย่างนี้ เอาสายพันธุ์ไกลอีกมั้ง นี่ไงป๊อกครับ ป๊อกมากๆเลยนี่ ป๊อกอีกตัวนึงนะนี่ โอ้โหใช่นี่โอเคเก็บหมดครับ ไปดูตัวต่อไป ตัวเยอะนั่นปลาตรงนี้ ถึงเวลาดีๆที่ยังยำได้ตัวเลยนะ นู่นนู่นนู่นจะกัด โอ้ เอาเลยวะไม่ใช่ปลาช่อนหรอก ไปมุดวัดหนีวะ อือหือ โอ้ยหมาเจอกี่ตัววะเนี่ยตรงเนี้ย กัดไม่โดน ไม่เหลือ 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 เดี๋ยวใส่งามๆนั่นเลยวะ งับใส่งามๆเลย กัดที่โหดมากเลยอ่ะ ตัวที่สามสมัยนี้นะ ปลาอ้วนแล้วนี่อืมปลาอ้วนเลยครับ โอ้โหกัดได้โหดมากเลยปลา นี่นะมันกัดสีดำนะโอเคครับผมมาดูตัวต่อไป ตัวที่สี่นี่เราไม่รู้ น่าเอามาซ้ำครับตรงนี้ นี้ค่อยมาลุยนะ ลองตีสักหน่อยก่อนอาจจะมี ปลามันเริ่มตื่นแล้วมันเริ่มไม่ เริ่มออกไปข้างนอกแล้วเริ่มรู้แล้ว ต้องมาต้องแบบปล่อยให้มัน นี่สักพักหนึ่งค่อยมาตีใหม่ ไปครับผมโอเคค่อยมาซ้ำนะนี่ น่าตีซ้ำมากหมายนี้ปลาเยอะหน่อย ปลาเยอะเลยแหละโอเคครับสามแต้มนะสามแต้มกับเนี่ยมองเนี่ยตีไปตีมากัดเฉย ไปโอเคผมขอบคุณที่รับชมครับฝากแชร์นะครับ ไป